แต่ในราตรีนี้จะกลับมาเหมือนเดิม
เออ
แววตาของเธอเติมให้รัก
เออเร็ว มาแล้วเร็ว
สวัสดีครับ เอาแล้วจริงเหรอ เดี๋ยวตัดออกเลยไหม <laughs> สวัสดีครับผมมิวมิตซู JMC นะครับจากมิตซูสาขาสายไหมนะครับ วันนี้นี่ผม พามารู้จักกับรถ หนึ่งคันที่ต้องบอกเลยว่า คันสุดท้ายของผมแล้วนะ
อ่ะอ่า
ขอไม่รับจองสีนี้รุ่นนี้แล้วนะครับ
อ่า
นั่นคือ
นั่นคือรุ่นอะไร
เชฟโรเลตครับผมเขาปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อ่าฮะก็คันนี้คือ
ไม่ใช่แล้ว
Xpander สีแดงโมเดล หกสิบ ปีครับผมอ่า คือต้องบอกว่าสีแดงนะครับรุ่น Passion Red แล้วกัน
ใช่
ออกมาด้วยรถที่มีจำกัด ผมตอบไม่ได้ว่าประมาณกี่คันในประเทศไทย แต่รถรุ่นนี้เป็นรถที่แบบฉลองครบหกสิบ ปีมิตซูมีจำกัดมาอยู่แล้ว และนี่คือคันสุดท้ายที่ผมมีแล้ว <laughs> สีนี้รุ่นนี้ขอไม่รับแล้ว ถ้าจะรับสีแดงขอไปเจอกันที่รุ่น special เลยนะกันครับ
อ่า
อ่า ก็ คันนี้นะครับ มีไฮไลท์ของความ
มันมีมันมีความแดงซ้อนแดงอยู่นะ
อ่า อ่ามีความแดงซ้อนแดงครับ แล้วก็ในเรื่องของออปชันหรือของแต่งนะครับ มีความอัปเกรด
อืม
บางอย่างที่ทำให้แบบ อ่าเขาเรียกว่า ความสิ่งอำนวยความสะดวกสบายมันเพิ่มขึ้น
อ๋อโอ้โหเค้นเหลือเกิน
โอ้ย วันนี้ วันนี้เหนื่อยจริง คือวันนี้นี่คือทำงานตั้งแต่เช้า
นี่นี่ลูกค้านั่งฟังนี่ปิดคลิปแล้วเนี่ย
วันนี้นี่ทำงานแต่เช้ามีประชุมกันเล็กน้อยมี
อืม
คือใช้สมองเยอะมากครับ แล้วตกเย็นมาผมมาทำรีวิวครับ ก็ขออภัยนะครับ ถ้าวันนี้ Energy มันจะหมดไปหน่อย โอเคไหม มาแล้วมาแล้ว
มา
โอเคมา เริ่มจากคันนี้เอ้ยไม่ใช่ เริ่มจากตรงนี้แหละ กระจังหน้าที่เป็น ดี เอ็น เอ ของเขาก็คือความเป็นโครเมียม
ครับ
เงาเงาวิบ
อ่า
วับวิบวับแบบนี้นะครับอ่านั่นคือรุ่น หกสิบ ปี ผมเลยใส่ตัวอักษร Xpander ที่เป็นสีเงินเงาแบบนี้เช่นเดียวกันอ่า
อืมสวยเลยอ่ะ
และและถ้าสมมติว่าลองได้ดูเนื้อสีเนื้อสีครับคือต้องบอกว่าคันนี้ไม่ได้เคลือบแก้ว แต่คันนี้คือเคลือบเงา ดังนั้น การเคลือบเงาของเราอ่ะเป็นการขัดสีรถออกนะดังนั้นเราจะขัดขี้ไคลรถออกทั้งหมดอ่ารถ
แล้วขี้ใครโตพวกเรา
<laughs> ขี้ไคลจะอยู่ที่ผมหมดละเฮ้ย
ตอนตอนนี้ตอนนี้นี่เต็มเลยเนี่ย
อ่ะ
เหงื่อตก
ก็คือเราจะขัดขี้ไคลรถออกทั้งหมด ดังนั้นจะกลายเป็นสีแท้ๆครับ แล้วก็ลงน้ำยาเคลือบเงาไปแบบนี้เลยอ่าและคันนี้นะครับเราได้ใส่ชุดแต่งไรเดอร์แบบหูแดงครับ หรือเราจะเรียกคำว่า แดง
ซ้อนแดง
อ่าแล้วก็ไปซ้อนในแดงอีกทีหนึ่ง
เออเออเออ
ไปขึ้นมาแดงอ่า
นี่
ก็
ปกติเนี่ยเราเคยเห็นชุดแต่งนี้นะครับในรุ่น Xpander Cross นะครับครั้งนี้เรามาในรุ่น จี ที
อ่าฮะ
นี่มีหู
เราขอนิยามชุดแต่งนี้ว่า
ว่า
ออฟโรดสไตล์
โอ้
อ่าแต่สไตล์ในความหรูหราของรุ่น จี ที เพราะว่าไอ้ที่เราใน Xpander จี ที อะครับคือเราแต่งให้ดูเท่
ครับ
อ่าแล้วดูหรูนะครับอ่าอันนี้มาแบบว่าแนวออฟโรดแบบความความเท่แบบ bad boy อ่าผสมกับความมุ้งมิ้งของเจ้าของไอ้
เออ
<laughs> ผสมกับความมุ้งมิ้งของความหรูอ่า
อ่า
ดังนั้นเนี่ยในชุดแต่งไรเดอร์ด้านหน้าเนี่ยครับที่เรียกว่ามีความเป็นแดงซ้อนแดงคือรถเป็นสีแดงเนาะ อ่าเราใส่เส้นสปอร์ตสีแดงและมีหูแดง
อ่า
ยังไม่หมดนะครับเรายังซ้อนด้วยป้ายทะเบียนสีแดง
เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายเหลืองเลยเอาเอาไว้วิ่ง
<laughs> แท็กซี่เลยนะ เฮ้ย ก็ในชุดแต่งเนี้ยครับก็คือเวลาเรามองในรุ่น จี ที แล้วดูเป็นไงดูเท่ คือดูเท่ดู
อืม
bad boy มากไม่ใช่แบบถ้าเป็นผู้ชายอ่ะไม่ใช่ผู้ชายดีอะครับ
รถ
อ่าแต่นี่คือรถไง
อ๋อนี่คือรถอ๋อ
เลยเป็นรถที่ดี อ่า <laughs> จริงๆนะถ้าใครรู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะ อาจจะไม่ดีก็ได้ <laughs> หยอกหยอกผมหยอกโอเคครับอ่ะ นี่ครับในรุ่นนี้นะฮะ ไฟด้านหน้าเป็นแอล
อืม
อี ดี แบบนี้อ่าเป็นผลึกแก้วแบบนี้ครับดูสวยครับผลึกแก้วเนี่ยมันจะมันจะโค้งไปโค้งมานะมันจะทำให้ลดทอนแสง แบบไอ้ที่มันแสบตามันจะลดความเข้มลงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแสบแสบตาอย่างเงี้ยมันจะลดความเข้มลงอ่าเลยทำให้ไม่สว่างเกินไปนะครับส่วนสำหรับด้านบนเนี่ยครับ
จ้าเหลือเกิน ไหนไหนขอดูหลอดเอ้ยอันนี้ฟิลิป
เห็นหลอดไฟนะ อ่านี่ Philips ครับจะเป็นหลอด แอล อี ดี ที่มีพัดลมติดอยู่ที่ตูด
อืม
เอ้ย
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> จริงคือ
อ่ะ ก็มีพัดลมมันมีพัดลมของมันด้วยช่วยระบายอากาศนะครับระบายความร้อน
คือเนี่ย หลอด แอล อี ดี ครับมันจะเป็นหลอดกลมๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีมันมีพัดลมติดอยู่ที่ตูด
ครับ
อ่าเวลาเวลาหลอดไฟทำงานพัดลมจะทำงานด้วย
ครับ ใช่
อ่าก็ระบายความร้อนของตัวหลอดทำให้อายุการใช้งานนาน
ครับ ใช่
ทำให้ยืดอายุการใช้งานนานทำให้อายุการใช้งานยาวขึ้นนานๆอีกนานไหมเนี่ยยังอีกนานไหม
ครับ นาน อีกนานไหมนั่งอ่ะตะคริวไม่กินเหรอ
<laughs> โอเคครับ
อ่าไหนเปิดเปิดไฟหน่อยครับ
นี่เปิดไฟปุ๊บปั๊บ
นี่เอ๊ะ
นี่ลองลองมองไปฝั่งนู้นครับลองมองไปฝั่งนู้น
ไหนไหนไหน
คือ เห็นเห็นแสงไหมครับ
ในอ๋อสุดยอด
แสงของหลอด Philips อะครับ จะต่างจาก Mini Lens เนาะ Mini Lens อะแสงจะยิงไปไกลเลย
ใช่ อ่า
อ่าของหลอด Philips อะจะยิงลงมาอย่างนี้ดังนั้นถ้าเราใช้ในเมืองหรือพื้นที่ที่มีไฟหรือบางทีเราต้องการให้ไฟส่องพื้น
ครับ
ฟิลิป
ตอบโจทย์กว่า
ได้ครับแต่ถ้าเราชอบแบบมองไกลๆเดินทางต่างจังหวัดแบบไม่มีพื้นที่ไม่มีไฟจริงๆอ่า
แบบเขาเรียกอะไรคมคมไหม คัตออฟคมคมเหรอไม่
ใช่
<laughs> ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นแหละครับคือส่องไปไกลๆให้เราเห็น
เดี๋ยวไปศึกษาก่อน
อ่าผมแนะนำ
ว้าว
เอ้ยของผมนะ
มันนึงนะรัสเซียกับยูเครนเขาจะไม่เลิกยิงกันอีกเหรอ <laughs> นี่มันหน้าโชว์รูมหรือว่าสนามแข่งคลองหกเนี่ย
นั่นแหละครับผมแนะนำว่าถ้าเราชอบแบบความสว่างแบบไกลๆจะแนะนำเป็นหลอด mini lens อ่าแต่ mini lens ก็เราจะสามารถปรับอ่าหลอดไฟทุกอันนะเราปรับสูงต่ำได้
อ่า ใช่
อ่าแต่ mini lens สว่างไกลกว่า
ครับ
ครับผม เป็นไงแจ๋วไหมนี่แค่ด้านหน้าความเงาแบบนี้บวกกับ ความ clean ความใส
โห สุดยอด
นี่ไฟ crystal light สีขาวนะครับผม แอล อี ดี บวกกับ Daylight เนาะ
อืม
ลงตัวสวยสุดๆอ่ะฮะมาด้านข้างครับของรุ่น
ครับ ไม่ต้องไปเติมแต่งให้เป็นไฟเลี้ยวนะ
<laughs> ก็ถ้าใครชอบก็
แต่ว่าแต่ อ่า
ถ้าใครชอบก็เติมได้อ่า
มา
ถ้าใครชอบนะก็เติมได้อ่ะฮะก็ถัดมาในเรื่องของล้อแม็กเนาะล้อแม็กเนี่ยของเราก็จะเป็นรุ่นอ่าเขาเรียกว่ารุ่นหกสิบปีแหละก็คือ Passion Red นี่เป็น ดี เอ็น เอ ของเขาเลยเป็นดำปัดเงาสวยๆของเราเนี่ยเหมือนรุ่น จี ที ครับแต่เพิ่มคำว่า Passion Red เข้าไปและด้านข้างนะครับสำหรับชุดแต่งนะครับก็จะมีความแดงซ้อนแดงอยู่ครับก็
อ่าเนี่ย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 แหละก็เห็นแต่ไกลแล้วนี่มันมีความแดงซ้อนแดงอีกนิดนึง
อ่าฮะ อ่าก็คือในเรื่องของชุดแต่งเนี่ยสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อ่าตัดด้วยสีดำ ยังเติมด้วยเส้นสปอร์ตสีแดงแบบนี้ครับก็จะทำให้เป็นดู แดงซ้อนแดงซ้อนแดงซ้อนแดงแดงซ้อนแดงซ้อนแดงซ้อนแดงอะแดงซ้อนแดงซ้อน <laughs> ไหนบอกพลังหมดไง
ก็ นั่นน่ะดิ
<laughs> อ่าก็ มันดูเท่อีกแบบนึงอ่ะ
อืม
อ่าเพราะว่าผมอ่ะเคยทำอ่ารถอ่า Passion Red สีแดง
ครับ
เราจะตัดเส้นสปอร์ตออกหมดเลย
ใช่
อันนั้นดูคุมโทนแดงดำคือมันก็ดูสุขุม
อ่า
อ่าแต่พอเราใส่เส้นสปอร์ตสีแดงไปเนี่ยคือมันก็ดูเท่อย่างที่ผมบอกครับมันดู bad boy
อืม
มันดู bad boy อ่า
แต่รถคันนี้ก็เขาไม่ได้แต่งให้ดุไงเขาแต่งให้ดูหรูไง
อ่าหรูเท่หรูครับอ่าเท่หรู
อืม
ก็ก็อย่างที่บอกครับคือเราดู bad boy แบบมีตังค์ นี่เบ้ามือเนี่ยครับ
ขอตั้งไหน ขอตั้งไหนครับ
ขอลูกค้า <laughs> คือเบ้ามือเนี่ยเป็นโครเมียมแบบนี้เบ้ามือเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหมฮะเปรียบเสมือนเล็บครับผม
เหมือนอะไรครับ ยังไงครับมันยังไง
ถ้าพี่ อ่า เคยเห็นแบบเล็บแบบ สวยๆแบบนี้ไหม แต่ไม่ใช่เล็บผมนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดคันนี้รับรถ เดี๋ยวผมจะแอบถ่ายเล็บเจ้าของมา เบ้ามือครับเปรียบเสมือนเล็บอะครับเล็บมันต้องดูสวย ดูดึงดูดนะครับอ่าเพราะว่าถ้าเบ้ามือหรือเบ้ามือสวยเงี้ยคือเล็บเราสวยเนี่ยมันจะเป็นจุดนำสายตาอ่าทำให้แบบ
อืม
เราอยากจะเข้ามาดูใกล้ๆแล้วพอเราเข้ามาดูใกล้ๆแค่นั้นแหละครับ
อ่า
เสร็จเลย
เอ้ย
<laughs> คือชอบคือเสร็จเลยคือชอบรถคันนี้ไปเลย
อ่า
อ่านี่ก็คือในเรื่องของเบ้ามือเนาะดูใส่เป็นโครเมียมอ่ะฮะ
ครับก็ก็ดูหรูนะดูหรูเออ
ก็จะเข้า อ่า ก็จะเข้ากับตัวด้านข้างนี้เข้ากับพวกล้อแม็กแบบนี้อ่าโทนเดียวกันไฟแบบเดียวกันจะไม่ค่อยขัดกันนะฮะส่วนในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์หรือฟิล์มที่เป็นเซรามิก
ครับ
Ultimate Nano ครับก็คือเราจะเป็นสีดำแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
ฟิล์มเหมือนฟิล์มกระจกแบบนี้
นี่เท่าไหร่หกสิบป่ะ
นะนี่หกสิบนี่แปดสิบ
นี่นี่หกสิบนี่มอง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 เข้าไปนี่แทบไม่เห็นแล้วนะ
นี่หกสิบ อ่า
อืม
งั้นมองออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
<laughs> คิดมุกไม่ทัน อ่ะฮะอ่ะ นี่อยากให้ดูอย่างนี้ ดูดูมอง
อ่ะนี่ก็ได้
อ่าอย่างงี้ถอยถอยออกมานิดนึงถอยออกมานิดนึง
เนี่ย อันเนี้ยมอง
เออ
อ่านี่ ฝั่งฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยคือแปดสิบ
อันนี้ อ่าฮะ
ฝั่งขวามือเราเนี่ยบานบานอะไรนะแถวแถวแรกเนี่ยแถวที่หนึ่งเนี่ยหกสิบนี่อันนี้คือมองจากข้างในนะครับมองออกไป
หกสิบ
อ่า เดี๋ยวเราลองลองปิดดิลองปิดดิน้องน้องปิดดิพี่หน่อย
ครับ
ป้าบ นี่มองเข้าไปแทบไม่เห็นอ่า
อ่าฮะ ก็อย่างที่บอกครับคือมองเข้าจะมืดมากกว่ามองออก
นี่นี่เราอยู่โชว์รูมสายไหมหรือคลองหกวะเนี่ยแม่งแข่งกันอยู่นั่นแหละ
แล้วผมรีวิวตอนเลิกงาน เสียงดังทั้ง
ไม่เขาก็แข่งรถกันตอนเลิกงานไงเออ
อ๋อเขาแข่งแล้วเลิกงาน คือเนี่ยมองเข้าอ่ะมันจะดูมืดมองออกจะดูสว่างกว่าอ่ะฮะโอเคครับทีเนี้ย คันนี้อยากจะให้ดูอันนี้
ไหนเอ่ย
การดีไซน์ของเจ้าของครับเจ้าของเป็นดีไซเนอร์ขอดีไซน์ข้างในเป็น
อ๋อ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสไตลิสต์
อ่ะสไตลิสต์
นี่โด
พยางเข้ารูปกระดุมเต็มคันน้ำตาลขอบดำ
อื
ตอนที่นั่งคิดกันนะครับหัวแทบแตก
ม ไหนขอดูหน่อย
<laughs> เฮ้ยถามดิหัวแตกเพราะอะไร
อ๋อ มาแต่เพราะอะไรครับผม
ที่นั่งอยู่เฉยๆไม่ช่วยคิดเขาตกกระบาลมา
อ๋อมิว นั่งมึนอยู่นั่นแหละ
อ่าฮะก็นั่นแหละครับออกมาเป็นสีน้ำตาลขอบดำซึ่งไอ้ขอบดำเนี่ยมันทำให้ดูกลืนกับพื้นเนาะ
เอ้แต่แต่แต่ก็ว่าขอบดำเนี่ยมันทำให้เห็นสีน้ำตาลชัดมากยิ่งขึ้นนะ
อ่า ถูกต้อง
อืม
คือขอบเป็นสีดำน้ำตาลก็เลยเด่น
มันเหมือนตัดขอบอ่ะเออ
อ่าดังนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า สุดยอดครับเขาจินตนาการในหัวคุณบิวจินตนาการในหัวออกมาตอนนั้นผมก็ยังคิดไม่ออกนะแต่พอเห็นของจริงบอกได้เลยครับว่าแก๋วเอ้
อืม
โอเคคันนี้ สิ่งที่
เอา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 ด้านไหนเอาสักด้านหนึ่งเอาสักด้านจะซ้ายหรือจะขวา
คุณบิวเนี่ย <laughs> สิ่งที่คุณบิวเนี่ยเขาขอมาคือ request มา อ่ะฮะก็จะเป็นในเรื่องนี้ครับ เรื่องอะไร <laughs> อ่าเปิดอยู่ตั้งนานกล้องสามร้อยหกสิบอ่านี่ก็คือเจ้าตัวกล้องสามร้อยหกสิบของเรานะครับ
กล้อง
เนี่ยเดี๋ยวผมโฟกัสให้นี่ คือกล้องเนี่ยสามารถดูได้ แบบ อย่างนี้อันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมด้านหน้ารถนะ เห็นไหมฮะนี่กล้องตำแหน่งกล้องนะมองด้านข้าง นี่มองด้านข้างนี้ก่อนนี่ด้านข้างด้านด้านซ้าย เดี๋ยว ซ้ายหลังอ่าหรือด้านหลังแบบนี้ก็คือเราดูสามารถดูสามร้อยหกสิบได้ อ่าข้อดีข้อดีของสามร้อยหกสิบอะครับ ก็จะเหมาะกับอ่าเขาเรียกว่าลูกค้าที่ชอบ
อ้าวมืดไปแล้ว <laughs> ใครปิดไฟเนี่ย
กดโฟกัสแหลงก่อน
อืม
ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่แบบชอบความเป็นเทคโนโลยีหรือเอาจริงๆนะผู้หญิงบางท่านนะครับที่ไม่ที่ไม่ได้เคยขับรถมาก่อน
อืมอืม
การมีกล้องสามร้อยหกสิบอะครับช่วยได้จริงๆ
อืม
ช่วยทำให้เราเกิดความมั่นใจในการจอดช่องจอดว่าเราไม่ได้จอดชนด้านชิดด้านซ้ายเกินไปชิดด้านขวาเกินไปและถ้าเราเข้าไปจอดด้านหน้าเนี่ยเรายังดูได้ว่าเราไม่ชนด้านหน้าเกินไปด้วยนะ
ครับ
อ่าอันนี้คือหนึ่งในเทคโนโลยี
อืม ครับผม
อ่ะฮะซึ่งแต่ก่อนนะเมื่อประมาณปีที่แล้วผมบอกเลยว่าผมไม่เคยแนะนำเพราะว่าวารันตีมันหลุด
อืม
แต่ปีนี้ผมมีวิธีแล้วครับดังนั้นผมก็เลยกล้าที่จะแนะนำลูกค้า
ครับ
อ่า แล้วก็ จอของเราครับก็คือสามารถดูหนังฟังเพลง
โอ้โห
โอ้โหดูแค่ดูแค่ท่าเขย่า
เฮ้ยเราเราเราจะ on air ได้เหรอวะเออเราติดป่ะวะ
อ่าฮะ ก็คือเราสามารถดูหนังฟังเพลงแบบนี้ได้เลยแล้วก็เชื่อมให้จอเพดานดูได้ด้วย
อ่าอ๋อคันนี้มีจอเพดานด้วยโอ้โห
อ่าฮะ ก็คือเชื่อมจอเพดานให้จอเพดานเนี่ยดูได้ด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับหล่อไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ละ เออมันเงาดีนะ
อ่าฮะแล้วก็สำหรับรุ่นนี้ครับเวลาเราติดกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับสิ่งที่เราจะเอาออกก็คือกล้องบันทึกภาพด้านหน้า
ครับ
เรา
สนามแข่งคลองหกธัญบุรี
เราเอากล้องบันทึกภาพด้านหน้าออกเหตุผลเพราะว่าเราจะเอากล้องทั้งสี่ด้านเนี่ยเป็นบันทึกไปเลย
ครับ อ่าก็คือบันทึกรอบคันไปด้วยในตัวนะครับ
อ่า ถูกต้องครับถ้าเราเอากล้องหน้าไว้กล้องสามร้อยหกสิบเนี้ยจะไม่บันทึกเลยนะ
อืม
จะทำได้แค่เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเขาจะแสดงให้เราเห็น
ครับ
อ่าให้เห็นด้านหน้าหลังซ้ายขวา
อืม
ผมก็เลยทำการเปลี่ยนดีกว่าเอาตัวกล้องนี้บันทึกดีกว่าอ่าดังนั้นเวลาเราดูไฟล์ก็จะ
ไม่แต่จริงๆไอ้กล้องสามร้อยหกสิบมันก็มีหลายเกรดไงแต่เกรดนี้มันเกรดที่บันทึกภาพได้ด้วย
อ่าเกรดที่บันทึกภาพให้ด้วยอ่ะฮะแล้วก็รวมถึงจอที่ผมแนะนำลูกค้าให้อัปเกรดให้เป็นแรมสี่ร้อยหกสิบสี่
ใช่ ครับ
ก็เพื่อความไวในการประมวลผล
ใช่ถูกต้อง
อ่า แล้วก็รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่สามารถเติมสายใส่ซิมได้ด้วย
อ่า
ดังนั้นจอรุ่นนี้จะเป็นจอรุ่นเขาเรียกว่าจอรุ่นที่ดีที่สุดที่เรามีในสี่หกสิบสี่
ครับอันนี้คือแรมสี่ร้อยหกสิบสี่นะครับ
อ่า อ่าแรมสี่ร้อยหกสิบสี่อ่ะฮะ
อ่า
ก็ถ้าใครมีซิมสามารถซื้อสายเพิ่มอีกหนึ่งอันเอาซิมใส่แล้วจอตัวนี้ไม่ต้องยุ่งกับเน็ตของมือถือเลย
อ่า ตัวต่อซิม อ่าเอ้ยแต่ถือว่าคุ้มค่านะกับการที่อัปเกรดไปอ่ะคือหนึ่งเลยนะเขาอัปเกรดอัปเกรดกล้องใช่ไหมคือเขาเขาต้องการกล้อง ไม่มาเต้นอะไรกล้องสามร้อยหกสิบอ่าแล้วเราก็อัพสเปคจอให้มันสามารถที่จะรองรับภาพแบบอ่า โฟร์ ดี เมื่อกี้ก็มี โฟร์ ดีนะเออ
ทีดี ทีดี
ที ดีเออใช่
อ่า
ที ดี นั่นแหละแล้วก็ทำให้การทำงานของจอเนี่ยไวขึ้นไม่พอยังสามารถใส่ซิมได้อีก
อ่าใช่
เนี่ยคือแค่เขาเรียกการการอัพสเปคเนี่ยมันมันมีประโยชน์ที่มากกว่าเออมันให้ได้มากกว่า
ใช่ครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าอย่างอย่างอย่างที่เราบอกอะ
ครับ
จอปกติถ้าเขาแถมกันคือหนึ่งทับสิบหก
ครับ
เราจะแถมสองทับสามสิบสองให้แล้ว
ครับ
แต่ถ้าลูกค้ามองว่าเฮ้ยฉันชอบใช้จอบ่อยฉันชอบเทคโนโลยีและฉันต้องการความเร็ว
อ่า อืม
สี่ทับหกสิบสี่สามารถอัปเกรดได้แนะนำครับไว
ครับ ใช่ไวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อ่า ใช่ครับแบบอย่างนี้เลยครับ
ไปไหนหัวหัวหัว <laughs> หัวหมดเลย
มันหัวหมดเลยอ่ะ ไม่มีไหลกระตูนเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่มีไม่มีไหลตุด
อ่ะโอเคลืมดูอ่ะต่อกันที่ด้านท้ายครับสำหรับชุดแต่งครับ Sport Rider นะครับก็อ่าในเมื่อด้านหน้าดูเท่แล้วครับด้านหลังต้องดูเท่ด้วยนะครับนั่นนี่คือ Sport Rider M Generation ท่อคู่
แต่ความจริงนี่ชุดแต่งนี้นี่เทียบเทียบเกือบเกือบจะคอสแล้วนะทั้งหน้าและหลังแล้วนะ
อ่าถูกต้องอันนี้คือแบบ
อืม
น้องๆครอสอะ
เออน้องๆคอสแล้วนะ
ติดตรงนิดเดียวที่ว่ายังไม่มีซุ้มล้อดำกับข้างดำดังนั้นน้องเขาเลยยังดูแบบเป็นวัยรุ่นใสๆอ่าแต่คอสนี่คือต้องพี่ใหญ่เลยอะ
เออ อ่าคอสคอสนี่พี่ใหญ่ครับ
อ่าฮะ โอเคครับก็นี่ครับท่อ ท่อคู่นะครับอ่าโครเมียมสี่ท่อด้านหลังเป็นชุดแต่งไม่ใช่ท่อจริงท่อจริงจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ
อืม
อ่าฮะเซนเซอร์สี่จุดนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราเลือกเซนเซอร์ที่เป็นสีดำครับเพราะว่ามันจะตัดกับชุดแต่งแล้วมันเอ้ยมันจะเข้ากับชุดแต่งแล้วมันจะตัดกับสีแดง
ครับ
อ่านอกจากการที่เป็นตัวเซนเซอร์เองเนี่ย มันยังเพิ่มจุดนำสายตาคือมันจะทำให้รถดูอ่ะ คืออันนี้ต้องขอโทษด้วยถ้าใครมองว่าใส่สีดำแล้วมันดูไม่สวย
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มองว่าใส่สีดำแล้วมันดูสวยมันดูเด่นด้วยซ้ำ
อืม
อ่าซึ่งผมคิดแบบเดียวกัน
ครับ
อ่าผมก็เลยแนะนำแบบนี้ซึ่งลูกค้าหลายๆคนที่ออกรถกับเราบอกได้คำเดียวว่าชอบอ่าโอเคครับส่วนด้านท้ายครับก็จะเป็นกล้องที่เราเปลี่ยนเนาะ
ครับ อ่าไหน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 อ่านี่เราเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนนะครับกล้องตัวนี้เราต้องเปลี่ยนนะ
อ่า อ่า เพราะว่ากล้องเดิมของเราเป็นแค่กล้องถอยหลังอันนี้ก็จะเป็นกล้องที่บันทึกภาพสามร้อยหกสิบ อ่ะฮะ
อืม
โอเคนี่พอเปิดมาด้านท้ายก็จะเห็นเป็นผ้ายางแบบนี้อ่ะฮะก็คือเราจะเป็นปูมาเต็มแถวแบบนี้เลยนะครับก็
อืม ครับ
ดูคือถ้าใครชอบภายในสายครีม ใครชอบภายในสายครีมสีนี้ดูสว่าง ทำให้ภายในไม่ดูมืดเกินไปแต่ถ้าแต่แต่ก็จะมีจุดจุดบางจุดนะบางทีถ้าเปื้อนก็จะเห็นชัดเลยนะ
ครับ ครับ อ่า
อ่าดังนั้นต้องเลือกครับผมแต่ถ้าสำหรับบางคนชอบภายในที่มันดูไปทางโทนเดียวกันคือสีดำก็ได้
แต่บางทีเห็นชัดก็ดีจะได้ทำความสะอาดไงเออใช่ไหม
เชื่อ ไม่ทำ <laughs> จากประสบการณ์มาครับลูกค้าที่ออกรถกับเราไปแล้วแล้วกลับ
<laughs> เดี๋ยวว่าแต่ลูกค้าเลยรถพี่มิวยังไม่ทำเลยยังไม่เคยทำเลยโอ้โห
เฮ้ย พี่ล้างรถนะ
ใครล้าง
ให้ร้านล้าง
เออ
ถามดิหนึ่งเดือนล้างกี่ครั้ง
สองเดือนเลยป่ะ
<laughs> ใช่ครับสองเดือนสองเดือนล้างครั้งเดียวคือตัวผมเองก็ไม่มีเวลาจริงครับโอเคครับเป็นไงครับกับรถคันนี้นะฮะอ่าอันนี้ยังไม่รวมถึงรุ่นนี้รุ่นนี้มี
ให้สองเดือนเลย
wireless charge เนาะ
อ่า ใช่
wireless charger เรียบร้อยแล้วด้านในซึ่งรุ่น Special ก็มีเหมือนกันนะถ้าใครรักสีแดงชอบสีแดงนะ อ่าฮะแล้วก็เมื่อกี้เราได้ทำการติดตั้งในเรื่องของกล่องวางแขนเพิ่มเข้าไปด้วยนะฮะ
ครับ
สุดท้ายเพิ่งระบบพวกนี้ครับ เนี่ยฮะระบบค้นหารถครับระบบไฟหน้า Welcome Light ครับระบบ auto lock หรือล็อกรถอัตโนมัติที่ความเร็วเกินสิบห้ากิโลเมตรระบบสัญญาณการขโมยอ่าเราได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วผมอยากจะสาธิตให้ดูแล้วกันวันนี้ไหนๆก็สาธิตสัญญาณการขโมยก่อนแล้วกัน ใครดูมาถึงจุดนี้นะครับผมอยากให้ดูไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า เวลาเราล็อกรถ เห็นไหมครับจะมีไฟกระพริบขึ้นมา
อ่า เห็นเห็นเห็น
อันนี้นับสอง สามวิ สี่วิ ห้า หกเราจะนับไปด้วยกันแบบนี้เลยนะฮะเจ็ด แปด เก้า สิบพอสิบปุ๊บเขาจะกระพริบอย่างนี้อ่า
อืม
นี่แปลว่าสัญญาณการขโมยพร้อมทำงานเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
อ่า คือพูดง่ายๆว่าถ้าภายในสิบวิแรกอ่ะมีการงัดรถเกิดขึ้นอ่ะ ระบบยังไม่ทำงาน
ครับ
อ่าเพราะว่าเรายังอยู่ใกล้ตัวรถอยู่อ่ะฮะ
ใช่
แต่ตอนเนี้ยพร้อมทำงานแล้วทีเนี้ยผมกำลังสาธิตว่าเมื่อกี้เราล็อกรถด้วยรีโมทแต่บังเอิญมีคน
มางัด
ที่อ่างัดรถเราหนึ่งคืองัดรถสองคือมีกุญแจผีมาไขหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ประตูเปิด
เอ้ยเอ้ยอืม ขายแล้วนะครับ
ประตูเปิดนะถ้ามีคนเปิดประตูปั๊บ
อืม
สัญญาณการขโมยทำงานทันที
ไม่ได้ลุงรอพอตกใจไหม ลุงบอกลุงบอกไอพี่น้องคู่นี้มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเฮ้ยมาแต่ไกลเลย
คือสัญญาณการขโมยทำงานทันทีอันนี้คือหนึ่งในระบบที่เราติดตั้งให้แต่ถ้าเราไม่ติดตั้งระบบนี้
เออ ครับ
สิบวิเหมือนเดิมนะสิบวิแล้วสัญญาณขโมยทำงานเหมือนเดิมแต่ถ้ามีการงัดเกิดขึ้นนับไปอีกสิบวิแล้วค่อยร้อง
เออ อืม
อ่ะฮะก็คือ อ่าจากโรงงานมาอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
เราทำให้ร้องเร็วขึ้นเพราะก็เพื่อว่าถ้ามีการงัดจริงๆอ่ะอีกสิบวิอ่ะของเราน่าจะหายแล้วแหละ
ใช่ อืม
แต่ตอนนี้ยังไงมันก็ต้องมีคนเห็นมันก็ต้องตกใจบ้างอะ
อย่างน้อยไม่ต้องตกใจมั้งอ่ะนะเหมือนเหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงคนตกใจอ่ะ
ยังไงก็ต้องตกใจบ้างอ่ะนั่นคือหนึ่งในความปลอดภัยที่เราจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ๋งไหม เจ๋งไหม
เจ๋งครับ
เออ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิวนะฮะแล้วก็น้องโก๊ะตี๋นะครับได้พามาชมกับ Passion Red คันสุดท้ายแล้วกัน เพราะวันที่ผมได้รถคันนี้มาผมบอกเลยว่าทั้งประเทศเหลืออยู่สิบสองคัน
ทั้งประเทศนะใช้คำว่าทั้งประเทศนะครับ
<laughs> ทั้งประเทศนะครับแล้วผมก็มีคันนี้คันสุดท้ายโอเคก่อนจากกันช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าว่ารถ Passion Red สีแดง แต่งชุดแต่งแบบนี้ แดงซ้อนแดงสวยถูกใจแค่ไหนครับผม
อืม
และชอบอะไรในรถคันนี้ที่สุดนะครับยังไงช่วยคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับไม่ซื้อรถไม่เป็นไรมาพูดคุยกับเราได้คุยเล่นได้
อ่าปรึกษาได้นะครับขอคำปรึกษาให้คำพวกเราสามารถให้คำแนะนำได้นะครับผม
อ่าได้แล้วก็ในเพจของเราครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางเพจหรือช่องทาง YouTube ของเราแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวนี้มีลูกค้ามาคอมเมนต์ปรึกษาแล้วนะว่าเอ้ยเรารถเราเป็นอย่างนี้เราทำยังไงอ่าอันไหนเราตอบได้เราตอบให้อันไหนเราไม่รู้จริงๆเราหาข้อมูลให้
ครับ ใช่ อ่า
อ่าฮะ
เราไม่ได้ปล่อยผ่านนะเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลให้ก่อน
อ่าถูกต้องครับแล้วก็ที่ทำดีขนาดนี้เพราะอยากให้ทุกคนรักเราแล้วก็
<laughs> เอ้ย
ออกรถกับเรานะอ่าบอกตรงเลยเป็นไงผม <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิวและน้องโก้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้จากไปด้วยค่ำคืนอันสวยงามบวกกับ
ขอมีมีมีคำคมอะไรไหม
โอ้โห
เอาละเอาละ
มาส่งอะไรตอนนี้วะ
มีคำคม
โอ้คิดไม่ทันอ่ะโกมีปะล่ะพี่ว่าโกมี
อ๋อเหรอ เดี๋ยวโก้ฝากไว้ในคลิปหน้าแล้วกันครับผม
อ่าเฮ้ยโกพี่ว่าโกมี
ไม่มีครับ
<laughs>
<laughs> โอเค
งั้นสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกัน พวกเรารักทุกคน <laughs>